สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับสำหรับหุ้นไทยก็จะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับ เสาร์อาทิตย์หยุดนะครับไม่มีทุกวันนะวันละ4คลิป4รอบเลยนะครับก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับทุกๆวันทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามเลยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลยให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับ วันนี้เช้านี้รอบแรกจะออก 10:05 น.นะครับจะมีเลขอะไรบ้างเราก็มาชมกันเลยนะครับเช้านี้นะครับชมได้เลยครับ หุ้นไทยเช้านะครับเด่นบน 6 7 8 9 นะครับเน้นที่ 6 7 8 นะครับ678 คู่ของเขาก็มี 0 1 2 3 4 5 นะครับ0 1 2 3 4 นะพอนะครับ ครับ จับคู่คราวนี้ 8008 8118 8228 8338 8448 นะครับ ส่วน 7 ก็ 7007 7117 7227 7337 71 4 7 นะครับส่วน 6 นี่เป็นตัวเด่นนะ 6 นี่จับคู่กับ2 3 4นะครับจับคู่กันกับ2 3 4นะส่วนชุดวินนะครับ7 0 1 2 3นะครับ4นะครับวินนะครับตามนี้เด่น2 3 4นะครับเด่น2 3 4นะจับคู่กับ6 7 8นะครับจับคู่กับบนนี้นะครับนี่นะตามนี้นะครับ2 3 4จะอยู่ตรงนี้นะครับ2 3 4จะอยู่ตรงนี้นะครับ2 3 4จะอยู่ตรงนี้ครับครับตรงนี้นะครับ เน้นที่6เด่นสุดนะ6เด่นสุดนะครับตามนี้นะครับ เราก็มาดูใกล้ๆที่คราวนี้ครับมีอะไรบ้างนะครับใกล้ๆนะครับ เด่นบนนะครับ6 7 8 9นะขอเน้นที่6 7 8นะครับ6 7 8คู่ของเขาก็ตามนี้นะครับส่วนเน้นนะครับเน้นที่2 3 4นะครับ2 3 4นะตามนี้นะครับ2 3 4นะครับ6เด่นสุดนะครับอันนี้ชุดวินนะครับตามนี้เลยนะครับส่วนสายรูดสายวิ่งนะครับขอเน้นที่6นะครับรอง7นะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับสายรูดสายวิ่งนะส่วนสายเจาะนี่เน้นตรงท้ายๆนี่นะครับสีเหลืองเน้นๆนี่นะครับประมาณนี้นะครับชุดวินก็ตรงนี้นะครับหุ้นไทยเช้านะครับ 10:05 น.นะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ พบกันใหม่หุ้นไทยเที่ยงนะครับประมาณนี้สำหรับเช้า 10:10 น.ก็จดเอานะครับทุกตัวทุกตัวนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับเท่าไหร่ก็ดีหมดนะขอให้เป็นสิ่งดีๆประเดิมเข้ามาในชีวิตก็แล้วกันครับโชคดีโชคดีครับดีครับ